แต่ผมต้องการก็คือหนึ่ง ต้องการสร้างนวัตกรรมสร้างแบรนด์ และสร้าง
สารคดีเทิดพระเกียรติเนื่องในวันนวมินทรมหาราช พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นพระราชโอรสพระองค์เล็ก ใน สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงมีสมเด็จพระโสธรเชษฐภคินีหนึ่งพระองค์ คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และพระเชษฐภาตาหนึ่งพระองค์คือพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ สมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่เก้าทรงพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถภายหลังได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในสมัยรัชกาลที่สิบ ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดารวมทั้งสิ้น สี่พระองค์ หนึ่ง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี สอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สี่ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีโครงการมากมาย เช่น โครงการฝนหลวง โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา และอีกมากมาย เพื่อช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราษฎร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที เสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลศิริราช ด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนมายุปีที่ แปดสิบเก้า ของราชย์ได้ เจ็ดสิบ ปี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ